ก็สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักเสี่ยงโชคนะครับ ทุกท่านนะที่เข้ารับชมช่อง เลขเด็ด แอดต่อนะครับแล้วก็ แฟนเพจเลขเด็ดแอดต่อนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ สูตรเก่าที่มันเดินต่อนะครับเพื่อนๆนะ สูตรเก่าที่มันเดินต่อนะครับก็จะมี หลักร้อยบนและหลักหน่วยบนผมจะลงให้พร้อมกันนะครับแล้วก็ ต่อด้วย สูตรเลขดับนะครับมา สูตรเลขดับนะครับ ก่อนที่จะ ไปกันดูรายละเอียดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ คำเตือนกันหน่อยเนาะ ทางช่องนะครับนะคำเตือนนะครับฝากคำเตือนเด้อ นะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะแบ่งปันข้อมูลตัวเลขที่ได้จากการ คำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ และดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาที่นี่พี่น้องนะ มาเบิงนะครับมาเบิง สูตร หลักหน่วยบนก่อนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะงวดที่แล้วเนี่ย ผมให้3กับ4นะครับสูตรเก่านะครับผมให้3กับ4นะครับตามต่อสูตรเก่าเด้อ นะครับเนาะพอเราออก873นะครับเข้าไปที่เลข3นะครับนะ อ่ะ ทีนี้นะครับนะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของสูตรวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับนะพอรางวัลออก873เนาะ นะครับ อ่ะ ก็มา จริงๆนะครับสูตรนี้ฮะ จากสูตรใหม่กลายเป็นสูตรเก่าที่ยังเดินดีเดินต่อแล้วนะครับนะ ทีนี้ครับมาเบิ่งพี่น้องมา ผลรางวัลนะครับผลรางวัล ไม่แบบเลย มาดูในส่วนของผลรางวัลนะครับเนาะเราใช้แต่ รางวัลที่1นะครับนะ ครับเราตั้งนะครับนะ0นะครับ2 5นะครับ8 7 3มาตั้งนะครับพี่เพื่อนๆนะ ใช้หลักแสนจำนวน3ครั้งนะครับหลักแสน3ครั้งนะครับ หลักหน่วยบน1ครั้งนะ ขีดมาให้ยาวตรงนี้นะครับ บวก 9 คงที่นะครับนะก็จะได้นะ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0นะครับนะ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0ต่อด้วยเลข3นะครับก็จะเป็น3 3บวก9นะครับก็จะเป็น2นะครับนะ ก็จะเท่ากับ2นะครับบวก1คงที่นะครับเป็น3นะครับนะ ดังนั้นนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ของวันที่1 เมษายนนะครับ66ของเราก็คือได้2และ3นะครับนะก็มาดูว่าจะมาหรือไม่นะ ขออนุญาตกลับมาส่วนที่หน้านี้นะครับนะทีนี้ก็จะได้2กับ3นะครับ อ่ะ นี่นะครับนะ ของวันที่1 เมษายนนะครับ2566นะ ไปดูในส่วน2กับ3สถิตินะครับ2กับ3เคยไปที่หลักหน่วยล่างนะครับดังนั้นนะ2และ3เนี่ยเคยมาในหลักหน่วยล่างที่ผมขีดให้ดูนี่นะครับตรงนี้นะ2และ3เคยมาหลักหน่วยล่างนะครับ2และ3เคยมาหลักหน่วยล่างนี้ดังนั้นนะครับ อย่าลืมไปล่างด้วยนะเอาทีนี้ไปดูในส่วนของไอ้หลักหน่วยบนผมให้ไปแล้วนะครับเนาะ ตามสถิติผมพูดอีกทีนะว่า2กับ3นี่เคยไปหลักหน่วยล่างนะครับ ดังนั้นก็ระวังนะครับนะ ทีนี้ไปดูในส่วนของสูตรหลักหน่วยหลักร้อยกันนะครับสูตรเก่านะครับนะอีกหนึ่งสูตรนะครับนะ ตามต่อสูตรเก่านะครับนะ ตามต่อสูตรเก่า110นะครับไม่ใช่110 100หน่วยเนาะ นะครับเนาะ ก็เข้าที่เลข8ตัวนี้ทำไมผมลืมไฮไลท์อ่ะ จะเอา อากาศ จะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับ ทำให้อากาศไม่สบายนะครับนะ ไปดูในส่วนโอ้ย นี่นะ มาดูในส่วนของผลรางวัลตัวนี้กันนะครับเนาะ ผลรางวัลอันนี้ของวันผลรางวัลออก8 7 3นะครับ16มีคอนะครับ6 6นะ มาดูส่วนผลรางวัลเขาก่อนนะครับนะค่อยไปสูตรใหม่ค่อยขึ้น ตำรานะครับเนาะนี่ นี่นะครับอ่ะมาแล้วนะครับทีนี้มาดูในส่วนของสูตรที่คำนวณนะครับ ก็เอารางวัลที่1มาตั้งนะ025นะครับ 8 7 3นะครับนะ ใช้หลัก แสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นสองครั้ง หลักสิบบน3ครั้งนะครับแล้วก็ ไม่มีเลขคงที่บวกนะครับนะ มาดูนะครับ ตัวที่บวกกันมากกว่า1ครั้งนะครับก็จะทดไว้73ก็เป็น21เนาะนี่ก็เป็น1นะครับ2 2เป็น4นะครับนะ ทีนี้นะครับ0ไปบวก4ได้4นะครับ4ไปบวก1ก็ เป็น5นะครับนะเป็น5นะครับ บวก1คงที่เป็น6นะครับ บวก6คงที่นะครับ บวก6คงที่ก็จะเป็น2นี่นะ ก็จะได้แล้วนะครับนะหลักร้อยประจำ งวดวันที่1เมษายนนะครับนะเพื่อนๆนะ66นะครับก็ได้562นะครับ ใน562ที่ได้นะทีนี้ดูนะครับดูทีแล้วก็ เดี๋ยวกลับมาที่หน้านี้กันนะครับนี่ นะครับเราตัวเลขที่ได้ก็คือ562นะครับ5 6นะครับ2นะประจำงวด วันที่1เมษายน2566จะมาไหมมาลุ้นต่อนะครับเป็นสูตรเก่าลุ้นกันเดินต่อกันแล้วกันนะครับนะ ทีนี้ หลังจากที่ ผมให้ไปที่ร้อยกับหน่วยนะครับทีนี้ผมให้ไปที่หลักร้อยและหลักหน่วยแล้วที่นี่นะครับนะ ผมก็จะวางนะครับวางร้อยหน่วยให้นะเพื่อนๆก็หาหลักสิบมาใส่นะครับนะ ผมให้ร้อยกับหน่วยเนาะ เป็นคู่โต๊ดเหมือนกันอีกหนึ่งชุดนะมาดูมาเทียบกับชุดคู่โต๊ด ของเรานะครับนะ เป็นยังไงคู่โต๊ดของเรา นี่อ่ะ นี่คือคู่โต๊ดที่ผมให้ไป มาดูตัวเลขที่มี5มี3นะครับมี5มี3 6 2โอ้แสดงว่าเนี่ยมี2สูตรที่ชนกันนะมี2สูตรอยู่ที่ชนกัน2อาจจะอยู่ ก็ได้ นะครับ 5 6 2จับคู่ต้นหลักหน่วยนะครับนะ มีความคล้ายคลึงกันหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเป็นคู่ต้นผมจับรวมชุดสับเศษให้ตรงนี้ครับนะ ทีนี้เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับนะ มาให้ดูกันนะครับ ต่อไปเป็น เด่น ผมให้เด่นร้อยหน่วยก็แล้วกันนะครับ เด่นร้อยหน่วยนะครับ เด่นร้อยหน่วยบนนะครับเนาะ นี่นะครับ เด่นร้อยหน่วยนะครับนะ ประจำของงวดวันที่นี้เลยก็แล้วกันนะครับ56นะครับ562นะครับเนาะ ขึ้นเดี๋ยวผมก็จะใส่ที่5 6 2 2 3นะครับตัวนี้ คือหลักร้อยนะครับนะอันนี้คือหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับจับคู่นะครับ เพื่อนๆก็หาตัวหลักสิบมาใส่เด้อนะครับ52 53นะครับ62 63นะครับ22 23นะครับ ตัวนี้มันชิดเกินไปนะเพื่อนนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆหาค่าตัวนี้มาใส่ตัว x นะครับ เดี๋ยวหลักสิบเราดูสูตรหลักสิบในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับนะ ครับนี่คือเด่นร้อยหน่วยนะครับนะเพื่อนๆเด่นร้อยหน่วยประจำของวันที่1นะครับนี่ผมให้เด่นร้อยหน่วยนะครับนะ ตามสูตรนะครับนี่คือสูตร หลักร้อยนะครับนะร้อยหน่วยก็คือหลักหน่วย และหลักร้อยและหลักหน่วยนะครับสูตรเก่านะครับนะจับคู่มาเป็นคู่ชุดตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6ครับ6ชุดนะเพื่อนๆก็หาหลักสิบมาใส่นะครับนะครับหาหลักสิบแม่นๆมาใส่นะครับเนาะ หรือเพื่อนๆจะรอติดตามจากของผมก็ได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีในคลิปต่อไปนะครับ นะครับมา ถ้ามาเทียบนะครับนะเห็นไหมมัน มันก็จะเข้าในส่วนของชุดนี้นะครับนี่ นะครับนะ มี5 5 3นะครับนี่ได้แล้วนะครับนี่53อยู่ในแถวเดียวกันนะ53อยู่ในแถวเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม นะครับทีนี้เราหาแค่หลักสิบนะเดี๋ยวในหลักสิบ นะครับในหลักสิบผมจะ ในหลักสิบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่ดูในคลิปต่อไปพร้อมกับเลขดับนะครับเนาะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับก็ ดูกันเอาตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูสูตร เด่น หลักร้อยและหลักหน่วยบนแบบปักหลักนะครับเนาะสูตรเก่านะครับเพื่อนๆนะเป็นสูตรเก่านะครับนะ ใครชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบท่านก็แค่ผ่านนะครับนะผมต่อสูตรเก่าจะไม่ได้ไม่ต้องเยอะๆนะไม่ต้องเป็นหลักร้อยเป็นหลักหน่วยนะอันนี้คือต่อกันเลยนะครับอ่ะเอาสูตรเก่าไปให้ดูกันนะครับ แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าคงจะ เข้าใจเนาะเป็นสูตรเก่าร้อยหน่วยสูตรเก่านะอ่ะให้ดูกันตรงนี้แล้วนะ อ่ะก็แคปไว้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาจับชุดสรุปเด่นบนนะครับที่ร้อยและหลักหน่วยบนนะครับนะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุด6ชุดนะ5 2 6 2นะครับนะ5 3 6 3ที่ชอบมากกว่านะครับเนาะ2 2 2 3นี่ผมค่อยชอบหรอกเพราะมันตัวเลขเบิ้ลเลขถี่กันนะ อ้าวยังไงก็เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวคงจะเป็นในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับคงจะเป็นคลิปต่อไปนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเพื่อนๆนะก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ